เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะฮะตอนนี้ทุกคนกำลังรับชมบ้านหวานของสองเรานะฮะตอนนี้ผมจะมาเล่นคุณติมใช่ไหมผมจำชื่อใช่ไหมติม วันนี้จะมาเล่นติมซึ่ง โคตรโหดปามีดปาเอานี่อย่างกับ Assassin's Creed ปาทีนี่หน้าโยกกันเลยทีเดียวเนาะก็ปะเพื่อเป็นการเสียเวลาไปลุยกันในเกมกันเลยดีกว่า โรงพยาบาลร้าง มาคุณติม ตอนแรกอย่าพึ่งไอ้นี่อย่าพึ่งถือของต้องให้เวลา เอาเขาออกไปแล้วไม่ดูหลังกันหน่อยเหรอครับ ฟังอยู่ข้างหลังนี่ช่วยกันดิครับ ไอ้ลืมเอาทักษะมาวะโถเอ้ย เย้ วันนี้ได้ทูบว่ะ ได้ทูบเร็วดีจัง มาต้นอยู่ไหนวะ ไอคนโดนพันธนาการอยู่ไหน ฮัลโหล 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 มันอยู่ใกล้ๆวะมันอยู่ใกล้ๆ อย่านะ อย่านะเว้ย กูกลัวนะ มาทีปาหน้าสั่นนะเว้ย โอ้ยตกใจ คุณยูริ ไปหาตะปูมาเร็ว แน่ แย่งเขาอีกนะตัว ว่าแต่ผีอะไรวะเนี่ยเบลปะวะ น่าจะเบลแหละ อย่ามาข้างหลังนะ หัวใจก็ไม่ดังซะด้วยพออยู่ใกล้ๆมันถึงจะดังอะ สายสิญโอ้เดี๋ยวอยู่ชั้นหนึ่งเหรอ มันอยู่ชั้นหนึ่งเหรอ เห็นนี่แน่นี่แน่ เอา อยากได้ energy drink อะนะ เอ๊ะ มาแอบเบอร์ กล้าแอบคนอย่างผมเบอร์ Q Q E เอาเกะ นิดเดียวเอง Q อะ Q อะอีกแล้ว ทำไมไก่ขนาดนี้ครับ เอาเดี๋ยว สวดนะโม นะหมอ ว่าแต่ใครมันโดนแขวนอยู่วะ ผีอย่างเงี้ยเหรอหรือเปล่า หรือศพ ไม่รู้ ว่าแต่เพื่อนๆครับ ไม่คิดจะหาธูปหาตะปูอะไรมาปักหน่อยเหรอครับ ทำไมผมรู้สึกเหมือนผมหาอยู่คนเดียวเลยครับ เพื่อนๆครับ เนี่ยครับพี่ไม่หาเลยครับ เอ้ยฮัลโหล ได้ยินผมไหมได้ยินผมไหมเนี่ยได้ยินผมอะไรได้ยินผมไหมทุกคน มันไม่ปั่นกันเลยอ่ะ เหมือนผมปั่นคนเดียวเลยอะ อะไรกันนี่ เออดีมากดีมาก เดี๋ยวผมเคลียร์ทูบให้เองครับ มีคนปั่นอยู่ข้างบนเห็นปะเห็นปะเห็นเงาปะ อย่านะอย่ามานะครับ ตะปูหายากจัง กอง เอ้ย เอาทูบอีกอันหนึ่งก็ได้ครบ4อันไปเลย คิวอีคิว ก็แปลกผมยังไม่เห็นผีเลยอะ ตะปู ตะปูตะปูตะปู ตะปู คิวคิวโอ้โหไม่โดนสักอันเลยครับ เป็นไรผมเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวรีบ99ดิโด99 99เอา99น่าจะดีกว่านะ อีอีอี ทูบ เอาทูบ เอาทูบไปแล้วกัน เผื่อเจออีกต้นหนึ่ง ว่าแต่อีกต้นหนึ่งอยู่ไหนวะ ต้นหนึ่งอยู่ไหน <laughs> มันถามว่า killer อยู่ไหน ผมก็ไม่เห็นแล้วครับ ว่าแต่อีกต้นหนึ่งอยู่ไหนวะเนี่ย มันหายตัวเหรอ ออกเกมไปแล้วเหรอ โซนุคิวเลอร์ ทำไมต้องว่าร้ายกันขนาดนี้เขาอาจจะไม่อยากเล่นก็ได้นะหรือว่าเน็ตหลุดอะไรเงี้ย เน็ตหลุดเปล่า เฮ้ยต้นนึงอยู่ไหนวะ เฮ้ย เดี๋ยววนรอบเลยนะ มันต้องอยู่แถวๆนี้ดิ อุตส่าห์เอาทูบมา เดินหากันว่าเล่นเลยครับทุกคน โอ้หาตะปูก่อนแล้วตะปูไปทิ้งไว้ไหนวะเนี่ย เอาตะปูไปทิ้งไว้ไหนวะ เอาเดี๋ยวรู้สึกเหมือนกลับมาที่เดิม เฮ้ย ที่ผมวิ่งรอบอยู่เหรอ หาอะไรของผมเนี่ย ไม่อยู่เว้ย หรือว่าอยู่ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ปะ ใช่ไหม ไม่มี ไม่มี โอ้ช่างมันเถอะไปละไปปั่นละ ปั่นดีกว่า ปั่นเอา นะโมเนไม่เคียวนะโมเนไม่เคียว ไม่มี killer เลยครับ อะไรกันนี่ killer หายตัว อยู่ไหนกัน อ้าวโทษ ไม่มีเสียงร้องด้วยอ่ะ
จะ สัพเพ ปิสาเชวะ อะละวะกะทะโยปิยะคะขังตะละปัตตัง
ไม่มีเสียงร้องด้วยครับ
ทิสวา สัพเพยักขา ปะลายันติ สักกัสสะวะชิราวุธัง เวสสุวัณณะสะคทาวุธัง อะละวะกัสสะทุสาวุธังยามานัสสะนยานาวุธัง
มันไม่มีเสียงร้องด้วยทำไมอ่ะ
อิเมทิสวา สัพเพยักขา ปะลายันติ นะโมพุทธายะมะพะทะนะภะกัสสะจะ สัพเพ
มันอยู่ไหนกันวะ
ปิสาเชวะ อะละวะกะทะโยปิยะ คะขังตะละปัตตัง ทิสวาสัพเพยักขา
อยู่ไหนกัน
ปะลายันติ สักกัสสะวะชิราวุธัง เวสสุวัณณะสะคทา
อีกไม่นานประตูนิวรณ์จะโผล่มา แล้วมันอยู่ไหนเล่า ตีเผื่อมันอยู่แถวนี้เผื่อมันอยู่แถวนี้ อยู่เปล่า อยู่ดิ อยู่ไหนวะ มันอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ย ผีหายครับทุกคน ผีซ่อนแอบ ผีผ้าห่ม ผีอะไรเนี่ย เออ เดี๋ยววะ มันหลุดไปแล้วเหรอ หลุดไปแล้วจริงดิ ไปดีกว่า กลับบ้านเรา กลับบ้านเรา อยู่ไหนก็ไม่รู้อะเนาะ ไปเถอะ ผีออกจากเกมแล้วทำไมมันเพิ่งขึ้นล่ะครับ ทำไมมันเพิ่งขึ้นว่าผีออกจากเกม อะไรกันนี่ อะไรกัน ปะโถ นี่คือให้ผมเล่นเปล่าๆนี่คือไม่มีอะไรเลยเหรอผีออกจากเกมไปแล้ว อะไรกันโอ้โห เกมอะไรวะเนี่ย สุดยอดกระเทียมเจียวไปเลย โอ้ย โอเคช่างมันเถอะ ผีหาย เอาต่อ โอ้ยเหนื่อยใจโอเคครับงั้นเอาเป็นว่าตอนนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะก็ถ้าชอบช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปตอนนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บๆฝันดีครับ